สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้เราพบกันในหน่วยของเด็กปฐมวัยโตไปไม่โกงนะคะ เด็กปฐมวัยโตไปไม่โกงคืออะไร ก็คือสิ่งที่เด็กๆปฏิบัติได้ ปฏิบัติได้ด้วยตนเองในเรื่องของการทำความดี การมีเป็นเด็กขยันหมั่นเพียร มีจิตสาธารณะ การซื่อสัตย์สุจริต การเสียสละ และการรู้จักให้อภัย รู้จักขอโทษ และรู้จักขอบคุณในโอกาสต่างๆนะคะ มีมารยาทในการพบเจอผู้คน พบเจอผู้ใหญ่ เพื่อนหรืออาบุคคลอื่นที่เรารู้จักนะคะ เรามีวิธีการปฏิบัติอย่างไร เด็กๆต้องทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูคลิปวิดีโอนะคะ หลังจากเจอคุณครูแล้ว แล้วก็ดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว เด็กๆก็ตอบคำถามมาบ้างนะคะว่าเด็กๆได้อะไรบ้างจากการชมคลิปวิดีโอนะคะอ่าแล้วเดี๋ยวไปเจอคลิปที่คุณครูจัดหมามาให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะคะ วันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ